ผมสวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดต สวนไม้ป่าของผมนะครับ ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ จากฝน ตกมาเนี่ยยังไม่เคยอัปเดตเลยนะ อันนี้จะประกอบด้วยต้นยางนานะ อันนี้ก็ต้นยางนาเหมือนกันนะครับผม นี่คือต้นตะเคียนนะครับ อันนี้คือต้นยางนานะครับ อายุ5 ปีนะ แต่ว่าเขาโดนช่วงแล้งไปสัก 3-4 เดือนต้นก็เลย ไม่ค่อยจะค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ นี่คือต้นยางนาอายุ5 ปีนะครับผม จะเป็นต้นประดู่นะครับ อันนี้จะเป็นต้นยางนา2 ปีนะ ประดู่ต้นนี้จะอายุ3 ปีนะจะสูง เป็นสะเดานะครับผม นี่ฮะยางนาอายุ5 ปี กล้องอาจจะสายไปสายมานิดนึงนะ ขออภัยด้วย ตอนนี้ก็เป็นสะเดานะฮะ นี่ก็จะเป็นยางนานะอายุ5 ปีครับผม มีต้นนี้ครับที่ว่าใหญ่กว่าเขาเลย ยางนานี่ก็5 ปีเหมือนกันนะครับ นี่ประดู่นะครับ2 ปีนะครับ ขุดมาปลูกครับผม เป็นยางนานะฮะ โดนแรงไปตอนนี้ใบยังแตกออกมาไม่หมดนะฮะฝนตกมาเดือนนึงแล้วเนี่ยฮะ ก็รอดแล้วฮะ แต่ว่าทีนี้ว่าต้องใช้เวลาฟักฟื้นหน่อย อันนี้จะเป็นต้นสัก ก็จะเป็นสะเดานะฮะ เป็นประดู่นะประดู่ ส่วนสองแถว ต้นเตี้ยๆนู่นก็อายุ2 ปีเหมือนกัน แต่ทีนี้ว่าเขาอยู่ใกล้ยูคาไง มันก็เลยไม่ค่อยจะ เติบโตเท่าไหร่ มียางนานะกลุ่มเนี้ยสี่ห้าต้นเนี่ย อายุ2 ปีเนี่ยเอางามมาก ยางนาต้นนี้5 ปีนะ จะเป็นประดู่นะก็มีปลูกคู่กับกล้วยเลยนะ นี่จะเป็นสะเดา มีประดู่นะต้นเห็นด้านหน้านั่นคือต้นยางนา สะเดาเนี่ยครับผม คือยางนาต้นนี้อายุ5 ปีเนี่ย เขาโดนแรงไป คือส่วนบนน่ะเขาน่าจะตายแล้วล่ะ กิ่งแห้งใบแห้งละ ไม่ฟื้นละ อาจจะดีอยู่ช่วงล่างช่วงกลางต้นเนี่ยแหละ นี่จะเป็นประดู่นะอันนี้ก็จะเป็นยางนานะ ยางนา4ต้นเนี่ยงามมากครับ อายุ2 ปีเองครับนี่ แตกต่างกันมากเลย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกล้วยฮะ ก็จะมีมะฮอกกานีนะฮะ ส่วนต้นเห็นด้านหน้าที่ต้นสูงๆคือต้นสะเดา ตอนนี้10 ปีแล้วสะเดา ก็จะเป็นประดู่นะครับผม ต้นมะฮอกกานีนะฮะ ประดู่ นี้จะเป็นต้นประดู่นะครับผม ต้นนี้จะเป็นต้นไม้แดงนะฮะ เพิ่งจะปลูกได้ประมาณสัก2 เดือนนะฮะ แต่ว่าต้นกล้าก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ อันนี้ปลูกแซมฮะก็เป็นต้นประดู่ อันนี้จะเป็นต้น พยอมนะครับผม อันนี้จะเป็นประดู่นะฮะ ส่วนเห็นด้านหน้านนสองต้นสูงๆนี่คือต้นมะฮอกกานี มะฮอกกานีนี่ทนแรงดีนะครับผม อันนี้จะเป็นยางนานะ นี่ยางนา5 ปี นี่จะเป็นประดู่ ประดู่ครับผม ตอนนี้มะฮอกกานีตอนนี้โดนแรงไป ก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ฮะกำลังฟื้นตัว ยางนาต้นนี้ก็เช่นกันครับผม รอการฟักฟื้นนะ ส่วนนี้จะเป็นต้นกระท่อมนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นยมป่านะ เดี๋ยวผมสั่งมาจาก อุบลนะ สะเดาไม้ป่าที่น่าปลูกมากนะ ผมรักมากนะสะเดาเนี่ยชอบ ลองจากประดู่ยางนาเลย ไม้พื้นบ้าน อันนี้ประดู่นะครับขุดมาปลูกนะฮะ อายุ2 ปีครับโตไวมาก นี่จะเป็นสะเดา นี่จะเป็นประดู่อันนี้จะเป็นต้นยางนานะครับผม อันนี้จะเป็นประดู่กับยางนานะ ตอนนี้คือต้นลำไยนะครับผม นี่คือต้นประดู่ นี่คือต้น มะฮอกกานีนะ อันนี้ลำไยลำไยกำลังออกช่อฮะกำลังออกลูกด้วย อันนี้จะเป็นต้นยางเหียงนะครับ อันนี้สั่งมาจากอุบลครับผม ก็จะเป็นยางนานะครับ ต้นใหญ่ๆพวกนี้อายุ5 ปีหมดเลย นี่จะเป็นลำไยนะฮะก็จะเอาผักหวานมาลงไว้ ดูนะฮะ ก็ผักหวานครับผม นี่ก็ผักหวานเช่นกัน แถวนี้อันนี้จะเป็นต้น นี่น่าจะเป็นต้น น่าจะพยอมฮะต้นนี้ ก็จะเป็น มะละกอนะฮะ ตะไคร้ก็พอมีนะฮะ กะเพรา ตัวนี้จะเป็นต้นแดงนะครับผม ที่ผมเอาผักหวานแซมไว้หน่อยก็ผักหวานต้นเล็กๆ นี่จะเป็นยางนานะครับผม ก็ เอาสับ ต้นเสาวรสมาปลูกฮะ กำลังงามนะครับเสาวรส ต้นนี้คือต้นมักมีนะฮะ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันแต่ก็สั่งก้าเข้ามาก็ลองปลูกดูก็ ไม่แน่ใจว่าไม่น่าใช่ไม้เนื้อแข็งน่าจะเป็นไม้เนื้ออ่อน ต้นนี้ก็ต้นมะม่วงก็ โดนแรงไป เหลือแต่ท่อนล่างนะฮะ ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นพยุงนะฮะ อายุ5 ปีครับไม่ค่อยโตเลย ไม้เนื้อแข็งโตช้านะฮะ ส่วนต้นนี้ก็ จะเป็น ต้นลำไยกับต้นไม้แดงฮะ คือลำไยเนี่ย มันเป็นพี่เลี้ยงของผักหวานไงแต่ผักหวานตายไปแล้ว ต้นนี้ก็ต้นหม่อนหรือต้นอะไรผมไม่แน่ใจเลย ก็ชื่อว่าลูกก็กินได้ รสชาติออกหวานๆเปรี้ยวๆหน่อย ส่วนต้นนี้นะฮะ อายุ10 ปีแล้วครับผม คือมะขามป้อมนะครับ ให้ลูกแล้วนะฮะออกลูกแล้วเมื่อปีที่แล้วออกลูกแล้วนะครับ ส่วนนี้จะเป็นทับทิมนะครับผม โอเคนะครับก็จะอัปเดตสวน ไม้ป่าของผมนะครับที่จังหวัดชลบุรีก็ จะเป็นส่วนที่มันอยู่หน้าบ้านนะ เดี๋ยวให้ดูต้นหว้าอีกต้นนะฮะ ต้นหว้านี่ก็ อายุประมาณ10 ปีนะโตไวมาก ตอนนี้ นกมันขี้ไว้แล้วมันขึ้นอยู่แถวโคนมะม่วงฮะผมขุดมันมาปลูก เนี่ยครับ ไดมิเตอร์ได้ประมาณ30 เซนแล้วครับผม อ๋อต้นสูงอะใหญ่มากเลยครับผม ส่วนอันนี้นะฮะ ก็จะเป็นดอกดินนะครับดอกดินป่าเลยนะครับ นี่จะเป็นดอกดินนะครับผม นี่ดอกดินครับผม อันนี้จะเป็น ดอกดินเช่นกันครับผม ดอกดินครับผม ต้นนี้จะเป็นต้นกระเจียวนะฮะอันนี้เอามาจากโคราช ก็ดอกดินครับผม อันนี้ดอกกระเจียวต้นกระเจียว นี่ก็ต้นกระเจียวครับผม นี่จะเป็น ถังน้ำนะไว้รดน้ำ มะละกอ ส่วนด้านในนี่ก็ จะเป็นสวนกล้วยนะครับเป็นสวนดั้งเดิมสมัย แม่สมัยเตี่ยนะปลูกไว้เขาก็ ขึ้นแทงหน่อมาเรื่อยๆนะไม่ได้ทำอะไร ส่วนต้นมะม่วงนี้ก็ ขึ้นเองฮะ เป็นมะม่วงพิมเสนนะครับผม ก็จะเป็นยางนานะคู่กับต้นกล้วย ต้นนี้จะเป็นต้นขี้เหล็กนะฮะ ก็มาจากอุบลเช่นกัน ต้นนี้จะเป็นต้นกลุ่มนะต้นกลุ่ม เขาว่าใบเอามาดอง จิ้มน้ำพริกได้นะ ต้นนี้จะเป็นต้นยางเหียงนะครับยางเหียง อันนี้จะเป็นบ่อนะเป็นบ่อเก่าบ่อโบราณฮะ ก็ หน้าฝนนะทั้งจะมีน้ำนะครับ ก็เป็นสะเดา ก็สะเดา ตัวนี้คือต้นพยอมนะครับผม คู่กับต้นกระท่อมเลยฮะ ตัวนี้ก็ ต้นมหาดนะครับมหาด ก็นี่คือต้นกระท่อมก้านแดงนะฮะ นี่คือ โอเคนะครับสำหรับทริปนี้ก็ช่องซูโม่กับปู่นพนะครับก็ได้มาอัปเดต สวนไม้ป่านะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องซูโม่กับปู่นพให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ คลิปต่อไปอาจจะเจอกันที่สวนไม้ป่านะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะที่บ้านภรรยาผมนะอันนั้นเดี๋ยวจะไปอัปเดตอีกทีหนึ่ง ผมก็ปลูกไว้2ที่นะ ที่ชลบุรีบ้านเกิดกับที่ โคราชนะอยู่ที่เสิงสางอันคือบ้านภรรยานะครับโอเคนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ